สวัสดีค่ะ สอนภาษาอังกฤษบ้านครูเปิ้ลนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบของการสอบเข้าเตรียมสอบเข้า ม หนึ่ง นะคะ ในส่วนของเป็น Conversation นะคะ เป็นบทสนทนาหรือเป็น dialog นะคะ สั้นๆกันอีกนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะลองมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากข้อ หนึ่ง ก่อน ข้อหนึ่งเอ่อมี A กับ B คุยกันนะคะ เป็นเออของบทสนทนานี้จะเป็นคำตอบของข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง นะคะ A พูดว่า would you mind จุดจุดจุด the television is too loud เราจะสังเกตว่า is too loud อันนี้แปลว่าอะไรคะ loud นี้แปลว่าเสียงดังนะ ก็คือว่ามันเสียงดังมากเลย เพราะฉะนั้น would you mind เนี่ย would you mind เนี่ยเป็นการขอร้องนะคะ ขอร้องว่าแบบว่าให้เราคุณช่วยทำอะไรสักหน่อยนึงเนาะ หรือว่าคุณจะรังเกียจไหมที่จะทำอันนั้นอันนี้เนี่ยเป็นการขอร้องแบบสุภาพนะคะ would you mind ทีนี้มันจะมี choice ให้เรานะ turning on turning on แปลว่าอะไรคะ turn on แปลว่าการเปิดนะ Google turn on turn down turn turn off รู้สึกว่า choice จะเป็นเกี่ยวกับคำว่า turn หมดเลยเนาะ turn เนี่ยปกติแปลว่าหมุนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ turn on เนี่ย turn on แปลว่าเปิดนะคะ เปิดในที่นี้ใช้กับเปิดพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า อย่างเช่น turn on the light ก็คือเปิดไฟ turn on the television ก็คือเปิด เปิดอะไรนะ เปิดทีวีใช่ไหม ประมาณนี้ ทีนี้เราจะรู้ซิว่า would you mind turning on ช่วยเปิดทีวีให้หน่อย it's too loud มันเสียงดังมากเลย ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมมันเสียงดังมากเลยไหม มันก็ไม่น่าจะใช่นะครูเปิ้ลว่าข้อนี้ไม่น่าใช่ หรือ turn down turn down แปลว่าอะไร turn down แปลว่าลดเสียงลง อ่า turn down เนี่ยแปลว่าลด ลดเสียงลงนะคะ ก็คือหรี่เสียงให้หน่อย ข้อนี้มีสิทธิ์ถูกเพราะว่าใช้ turn down อ่า มาดูข้อ สี่ turning down อ่า ลดเสียงเหมือนกันแต่เป็นเติม ing ด้วย ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเจอลักษณะเนี้ย เหมือนเราอาจจะต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะใช้ turn down อันไหนดี turn down ธรรมดาหรือ turning down หรือข้อ D dog เป็น turn off turn off แปลว่าปิด เออ turn off เนี่ยนะ ตรงข้ามกับ turn on นะคะ turn off แปลว่าปิด ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า อย่างเช่น turn off the air conditioner ปิดแอร์อะไรเงี้ย turn off the microphone ปิดไมโครโฟนนะคะ เออ มันมีอะไรบ้าง turn on turn off turn down อ่ะลดเสียง ถ้าเกิดว่าเพิ่มเสียงล่ะ ใช้อะไร ถ้าเพิ่มเสียงนะคะ เราจะใช้ turn up T U R N แล้วก็ up นะคะ turn up แปลว่าเพิ่มเสียงขึ้นหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มี turn up ใน choice แล้วก็ถ้ามีก็ไม่ใช้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเสียงมันดัง ฉะนั้น choice ที่น่าจะเป็นไปได้คือลดเสียง การลดเสียงมี สอง ข้อ แต่ครูเปิ้ลจะบอกให้จำไว้เลยนะ would you mind เนี่ยจะบวกด้วย verb ing อ่าถ้าตาม would you mind ตามด้วยกริยาเมื่อไหร่ เออคำว่า mind เนี่ยคือแปลว่ารังเกียจไหมเนี่ย ตามด้วยกริยาเมื่อไหร่กริยานั้นจะต้องเติม ing นะคะจำไว้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเลิกอะไรคะ turning down. Would you mind turning down the television? จะแบบขอช่วยช่วยแบบว่าลดเสียงโทรทัศน์ลงหน่อยได้ไหม It's too loud ดังมากเลย แล้วทีนี้ B ก็เลยบอกว่าอะไรไม่รู้ จุดๆๆแต่ B พูดต่อว่า I am sorry if it bother you. If it bothers you เนี่ย เป็นการพูดที่แบบว่าขอโทษนะ ถ้ามันแบบถ้าสิ่งนั้นนะมันเป็นการรบกวนคุณ bothers you เนาะเราจำไว้นะคะ เพราะฉะนั้น B เนี่ยก็ต้องเป็นการตอบรับว่าจะลดเสียงให้ใช่ไหม แต่เขาถามว่า would you mind จะรังเกียจไหมที่จะช่วยลดเสียงให้หน่อย ก็ต้องตอบว่าไม่รังเกียจใช่ไหมคะ ไม่รังเกียจเราวิธีการตอบรับนะ วิธีการตอบรับการแบบว่า เออ ขอร้องว่ารังเกียจไหมเราจะตอบว่าอะไรดีข้อ A บอกว่า no I don't เออ อันนี้มีสิทธินะ มันเหมือนกับ no I don't mind นั่นแหละ no thanks no thanks เป็นการแบบว่า ตอบตอบแบบตอบปฏิเสธอย่างสุภาพเนาะ no thanks เวลาใครให้อะไรเราแล้วเราบอกว่า no thanks ประมาณเนี้ยเนาะอันนี้ไม่ใช่ในบริบทนี้นะคะ หรือ yes please อันนี้ก็คือเหมือนแบบได้เลยทำเลยสิ อันนี้มันก็ไม่ใช่ในบริบทนี้อีกนะคะ หรือ no I would not อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ตอบกับ would you mind นะ would you mind จะตอบ no I don't วิธีการตอบ would you mind เนี่ย ถ้าเราจะตอบว่าเราไม่รังเกียจที่จะทำสิ่งนั้น เราตอบได้อย่างหลายอย่างอาจจะตอบว่า no I don't ก็ได้ no I don't mind หรือจะตอบว่า not at all ก็คือสมมุติเขาถาม would you mind would you mind um opening the window ช่วยเปิดหน้าต่างหน่อย เราบอกว่า not at all ก็คือแบบว่าไม่รังเกียจนะ not at all นี่หมายถึงตอบรับนะ ตอบรับว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเปิดให้อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม หรือจะตอบว่า I don't mind ก็ได้ ถ้าตอบ I don't mind ก็คือว่าเป็นการตอบรับว่าจะทำสิ่งที่เขาขอร้องให้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้หลายอย่างสรุปข้อ หนึ่ง ข้อนี้นะ ในคำถามข้อที่ สอง ตอบ no I don't นะคะ มันจะเราสังเกตดูว่า choice เนี่ยเขาจะให้มาลักษณะแบบใกล้เคียงกัน เราต้องแยกให้ได้ บางทีมีทั้งความหมายของคำศัพท์อยู่ แล้วก็บางทีเป็นเรื่องของ grammar ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ สิ่งที่เราจำนะจำไว้เลยนะ would you mind ตามด้วย verb ing นะคะ เออ ต่อมา dialog A พูดว่า would you like จุดๆ on your new project on your new project ก็คือว่าคุณต้องการ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าคำว่า would like เนี่ย would like would like แปลว่าอะไรคะ would like แปลว่า want แปลว่าต้องการ แต่เป็นการพูดถึงความต้องการแบบสุภาพนะ would like ที่เป็นการพูดแบบสุภาพอย่างเช่น อืม อย่างเช่นอะไรดี I would like เออครูเปิ้ลขอ ขอเปิ้ลขอไปหน้าที่แบบว่า อ่าตรงนี้นะคะ ขอเขียนตรงนี้ก็แล้วกัน I O C I I would like L I K E like นะ I would like some some อะไรดีนะ some coffee ฉันอยากจะได้กาแฟสักหน่อย ประมาณนี้ I would like เป็นการพูดอย่างสุภาพนะหรือเออถ้าเกิดเราจะใช้เป็นแบบว่า ประโยคแบบว่าถามว่าคุณต้องการอะไรไหม ก็จะเปลี่ยนเป็น would you like would you like um, would you like some drink เราเคยได้ยินไหมคะ คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรบ้างไหม Would you like some drink เนาะเออ หรือถ้าเกิดว่า would you like นะ would you like ถ้าเกิดว่าจะตามด้วย verb จะต้องตามด้วย to Would you like to um, go Would you like to go to to อะไรดีอะ to the party คุณต้องการที่จะไปปาร์ตี้ไหมนะคะ Would you like to go to the party เพราะฉะนั้น would you like ต้องตามด้วย to อ่า แล้วเรามาดูข้อนี้สิอ่า Would you like จุดๆ on your new project Would you like แล้วทีนี้ข้อ B บางทีเรายังไม่รู้นะ ดู choice Would you like I to help you คุณต้องการฉันให้ช่วย Would you like I to help you ก็ไม่ได้นะ ผิดตั้งแต่ I แล้วนะคะ เพราะ would you like เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะตามด้วยคนเนี่ย คุณต้องการให้ฉันช่วยไหม ฉันจะเป็นกรรม เพราะฉะนั้น I ใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็น me เออ ถ้าอย่างเงี้ยข้อ B จะถูกมากกว่าข้อ A เลย Would you like me to help you on your new project คุณต้องการให้ฉันช่วยคุณ แบบว่าทำโปรเจกต์หรือโครงการใหม่ไหม ข้อ B เนี่ยมีสิทธิ์ถูกนะคะ เอาเก็บไว้ก่อน หรือ Would you like to help on your new project คุณต้องการที่จะช่วยในโปรเจกต์ใหม่ของคุณไหม มันก็ไม่ผิด grammar นะ แต่เรามาดูคำตอบ I would love the help เออ ฉันต้องการความช่วยเหลือ อันนี้มันก็ไม่ใช่นะ คือมันเป็นโปรเจกต์ของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นการเสนอเนี่ย แสดงว่าเราต้องเสนอตัวเราช่วยเขาใช่ไหม เขาถึงตอบว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปถามเขาหรอกว่าเขาจะช่วยโปรเจกต์เขาไหม เขาต้องทำอยู่แล้วนะคะ หรือ would you like helping อันนี้ก็ไม่ได้นะ would you like ต้องตามด้วย to บวก verb นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะตามด้วย verb เนาะ แต่ถ้าเกิดตามด้วยคำนามว่าฉันต้องการให้ฉันช่วยไหม เราต้องตอบข้อไหนคะ ข้อ B Would you like me to help you on your new project คุณต้องการให้ฉันช่วยคุณในโปรเจกต์ใหม่ไหม อืม B ก็เลยตอบว่า I love the help ฉันต้องการ ฉันแบบ I would love the help คือฉันอยากได้ความช่วยเหลือมากเลยนะคะ would like ก็คือแปลว่าต้องการ ถ้า would love นี่แปลว่าแบบต้องการมากเลย ฉันต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็ B พูดอะไรต่อจุดๆๆ helping with the writing part or finding more documents อันนี้เขาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นประโยคคำถามด้วย เรามาดู choice สิอ่ะก่อนดู choice ดูคำตอบก่อน I would enjoy helping with the writing portion portion ก็แปลว่า part นั่นแหละ part แปลว่าส่วนนะคะ portion ก็แปลว่าส่วน สมมติงานอะไรที่แบ่งเป็นส่วนๆเนี่ย ก็คือแบ่งเป็น part ต่างๆ แบ่งเป็น portion ต่างๆ ทีนี้ A เขาบอกว่าฉันต้องการที่จะช่วยในส่วนของการเขียน อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเหมือนกับมีให้เลือกนะ helping with the writing part or finding more documents คือเหมือนกับว่าจะช่วยในส่วนของการเขียนหรือช่วยหาหาเอกสารมากขึ้น เพราะฉะนั้นข้อ สี่ ตรงนี้ต้องพูดว่าไงดี you have to B บอกว่า I would love to I would love to help ฉันอยากให้มีคนช่วยมากเลย you have to คุณเนี่ยต้องช่วยในการเขียนหรือช่วยในการหา document เอกสารเพิ่มขึ้น อันนี้เหมือนเราไปสั่งเขาก็ไม่ได้นะ อันนี้เราเป็นการให้เลือกเพราะว่าตอนหลังเขาตอบมาว่าเขาอยากจะช่วยเขียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องไม่สั่ง you you have to หรือ you can ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะมันเป็นประโยคคำถามมาด้วยนะคะ ลักษณะของ choice สองอันนี้ไม่ใช่เป็นการถามนะ ข้อ C บอก would you prefer อ่ามี would ขึ้น would you prefer prefer แปลว่า เหมือนกับเวลาเราให้ใครเลือกอะไรอะ prefer อะไรคือชอบอันไหนมากกว่ากัน เออ would you prefer อันนี้ข้อ C มีสิทธิ์ถูก Would you prefer helping with the writing part or finding more document คุณอยากที่จะแบบช่วยส่วนไหนมากกว่ากันระหว่างเขียนการเขียนกับการหาเอกสารเพิ่มขึ้น หรือข้อ D I think you must อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นประโยคคำถามและเป็นการสั่งว่าคุณควรที่จะต้องทำนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ C นั่นเองอ่า would you prefer นะคะ คุณอยากจะทำอันนี้หรืออันนี้นะจำไว้นะ prefer เป็นการแบบว่า ถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน สมมุติเขาบอกว่าให้เราเลือกเราบอกว่า I prefer this one ฉันชอบอันนี้มากกว่าก็ได้นะคะอ่ะข้อสุดท้าย ทีนี้หลังจากที่เขาเออเลือกแล้วใช่ไหมคะว่าชอบอันนั้นอันนี้เสร็จปุ๊บ B ก็บอกว่า thank you very much thank you very much แล้วก็จุดจุดจุด to working with you อ่าขอบคุณมาก แล้วก็มีการบอกว่าได้ทำงานกับคุณ โอ้ครูเปิ้ลขอลบนิดนึงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะแบบอ่านแล้วงงว่าทำไมมันตัวเขียนเยอะจัง Thank you very much ข้อ ห้า จะตอบว่าไงดี I look forward to working with you เออ ข้อนี้มีสิทธิ์ถูกเลยล่ะ เพราะว่า I look forward to เนี่ย แปลว่า เหมือนกับว่าฉันแบบรอคอยที่จะได้ทำงานร่วมกับคุณเนาะ ข้อ B I can't stand I can't stand เนี่ยเป็นสำนวนนะคะ แปลว่าทนไม่ได้ ฉันทนไม่ได้เลย I can't stand to working with you ไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาขอบคุณเขาอยากได้ความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ I can't stand แปลว่าฉันทนไม่ได้ อย่างเช่น I can't stand this situation ฉันทนไม่ได้กับสถานการณ์แบบนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ หรือ thank you very much I am to working with you อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ไม่มีความหมายที่แบบฉันแบบว่าอะไร ฉันเป็นอยากทำงานกับคุณอะไรเงี้ยไม่ได้เลย I will not ฉันจะไม่ทำงานกับคุณ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดความหมายเนาะ เพราะฉะนั้นอันที่ถูกความหมายที่สุดเลย แล้วก็ถูก grammar ด้วยก็คือ I look forward to working with you ฉันตั้งตารอที่จะได้ทำงานกับคุณนั่นเองนะคะ โอเค ยากไหมเอ่ย ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เป็นพวกสำนวนนะคะ ก็นี่รู้สึกว่าตั้งแต่ข้อ สาม สี่ ห้า หรืออะไรเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนการขอร้องนะคะ การขอร้อง เออให้ทำอย่างเช่น would you like เออ would you mind ใช่ไหมขอให้เขาช่วยทำอะไรให้เรา กับ would you like อันนี้คือเป็นการเสนอความช่วยเหลือว่าอยากได้นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมนะคะ เราก็ลองกลับไปทบทวนดู หรืออ่ะถ้าใครไม่แม่นนะคะ มีมีแบบว่าคนที่แบบดูคลิปครูเปิ้ลเนี่ยบอกว่าอยากจะเรียนแบบว่าคอร์สติวเข้าม หนึ่ง กับครูเปิ้ลนะคะ ช่วงนี้ครูเปิ้ลก็มีนะคอร์สติวนะคะ สอบเข้าม หนึ่ง โดยเฉพาะเลยเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ ภาษาอังกฤษติวเข้าม หนึ่ง ซึ่งเวลาที่เราตะลุยโจทย์เนี่ย เราก็จะต้องมีการสอดแทรกเนื้อหาอยู่แล้ว แล้วมันก็จะต้องแบบว่าเนื้อหามันก็ต้องละเอียดขึ้นกว่ากว่าคลิปใน YouTube นะคะ เพราะว่าเราจะมีเวลามากขึ้น โดยครูเปิ้ลเนี่ยจะสอน เออเป็นการสอนสดนะคะ สอนทางออนไลน์เนาะ ด้วยระบบ Zoom ก็คือว่าถ้าเกิดใครอยากเรียนก็แค่มีคอมพิวเตอร์มีมือถืออยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยแหละ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะเรียนทุกวันพุธนะคะ เริ่มวันพุธที่ หก พฤษภาคม หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยวันพุธที่ หก พฤษภาคมยังไม่ได้เรียน จะมาเรียนพุธอื่นก็ได้ ก็คือครูเปิ้ลจะสอนตลอดช่วงเดือนพฤษภาคมไปก่อนเลย ก็คือตั้งแต่พุธที่ หก พุธที่ สิบสาม พุธที่ ยี่สิบ พุธที่ ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยก็จะสอน ซึ่งเนื้อหามันก็ไม่ได้ต่อเนื่องกัน คือเราสามารถเลือกเรียนวันพุธที่เราสะดวก หรือว่าใครอยากจะเรียนตั้งแต่พุธที่ หก แล้วไล่ลงมาเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการเฉลยข้อสอบทุกวันพุธ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ก็คือบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมง โดยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเนื้อหามันแบบว่าติดพันอยู่เงี้ย มันก็อาจจะเกินชั่วโมงนึงไปได้นะคะ ใครสนใจก็คือสมัครเรียนทาง inbox เนาะ inbox ก็คือ เออลองไปดูในใน Facebook บ้านครูเปิ้ลนะคะ Facebook บ้านครูเปิ้ลสะกดนี้เลย B A N K R U P L E หรือใคร add ไลน์ก็ได้ add ไลน์บ้านครูเปิ้ลไปนะคะ เป็น friend กันแล้วก็เออแบบว่าไลน์มาว่าสนใจสมัครเรียนปุ๊บ แต่เราควรจะสมัครมาก่อนวันพุธนะคะ ใช่ไหมของแต่ละสัปดาห์ แล้วก็ใครสนใจปุ๊บยืนยันปุ๊บครูเปิ้ลก็จะส่ง เอ่อเลขที่บัญชีไปให้แล้วเราก็ชำระเงินเป็นครั้งครั้งละสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็ครูเปิ้ลก็ถ้าเกิด confirm ชำระเงินเรียบร้อยครูเปิ้ลก็จะส่งเอกสารที่แบบว่าเตรียมไว้ว่าจะเฉลยในส่วนนี้ของของพุธนี้ไปให้นะคะ แล้วเราก็จะได้เริ่มเรียนกันอ่ะถ้าเกิดใครสนใจนะ ก็เรียนเป็นครั้งครั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค เนาะหรือว่าใครใครแบบว่ายังสนใจข้อนี้อยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะลิงก์เอ่ออะไรนะ line ไอ ดี หรือ inbox Facebook อะไรไว้ไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อใครสนใจค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ งั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะเตรียมตัวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ